สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะทำเมนูหมักโครงไก่ย่างขายกันนะคะ ค่ะวัตถุดิบเตรียมไว้แล้วนะคะ นี่โครงไก่ของเราวันนี้ได้มาสี่โครงนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะเอาโครงไก่ของเรานะคะ ไปทุบก่อนค่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้เราจะทำการ เฉาะนะคะ เฉาะ หรือว่าตัดนั่นเอง โครงไก่ของเรานะคะ ค่ะพอ พอเรา หั่นนะคะ ได้ชิ้นที่ต้องการแล้วนะคะ ก็อาจจะประมาณนี้เนาะค่ะ ทุบๆค่ะ ใช้สากทุบแบบนี้นะคะ ให้เขานิ่มนะคะ ค่ะเราจะทำไปให้ครบทุกชิ้นเนาะ ลืมบอกไปว่าโครงไก่ของเราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ โอเคแล้วเราก็ทำเสร็จแล้วเราก็จะ เอ่อเอาไปหมักนะคะ โอเคก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เนาะ ค่ะ เวลาไปหมักเราก็เอ่อสำหรับทำขายก็จะไปจับนะคะจับเป็นใส่ใส่ ใส่ไม้ใส่หีบเนาะแล้วก็ไปย่างขายค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้ไก่ของเราก็สับเรียบร้อยแล้วนะคะมีหน้าตาประมาณนี้นี่คือ สี่โครงนะคะ ค่ะก็เครื่องปรุงนะคะวันนี้นะคะอันนี้คือจานสมุนไพรนะคะ มีหอมแดง กระเทียม พริกไทยดำตะไคร้รากผักชีนะคะ ตามไปด้วย น้ำตาลนะคะน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปริ๊บนะคะอันไหนก็ได้นะคะค่ะ นมคาร์เนชั่นค่ะ เกลือนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ จะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ ซอสพริกศรีราชาค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยเราก็จะตำนะคะเครื่องเทศก่อนนะคะ เอานี้ออกไปนะคะ ตำรวมกันเลยค่ะ ตำพอหยาบๆนะคะ เพื่อนๆคะนี่ก็ได้แล้วนะคะตำพอหยาบๆนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ค่ะใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือก็ประมาณ ปลายช้อนนิดๆนะคะ ซอสลงไปค่ะ ก็ประมาณ อืม ประมาณหนึ่งช้อนเนาะ อ่า ซอสฝาเขียว ซอสถั่วเหลือง หอยนางรม หอยนางรมนี้ใส่ประมาณหนึ่งช้อนครึ่ง หนึ่งช้อน ซอสพริกศรีราชาค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนค่ะ น้ำมันนะคะ จะใส่ลงไปหนึ่งช้อนค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ด้วย สากหินครกหินของเราค่ะ เสร็จแล้วก็ตามไปด้วยนมนะคะ โอเค นี่ก็ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไก่ของเรามาหมักเลยนะคะ เราผสม ซอสนะคะในในครกนะคะทำให้ซอสนะคะเข้ากันได้ดีค่ะ ก็ง่ายต่อการหมักนะคะทุกคน เทลงเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อันนี้จะได้ สีสันที่ สีธรรมชาตินะคะจากพริกศรีราชานะคะจะออกออกสีแบบส้มๆนิดนึงเนาะเหลืองส้มนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันออกเป็นสีเหลืองนะคะก็ใช้ขมิ้นนะคะ ขมิ้นผงหรือว่าขมิ้นสดนะคะเอามาผสมนะคะถ้าอยากให้เป็นสีแดงก็เป็นสีผสมอาหารนะคะเอามาหมักนะคะแล้วแต่สูตรใครนะคะแล้วแต่ชอบแล้วแต่จะออกแบบในการขายนะคะถ้าทำขายนะคะทุกคน ค่ะ อันนี้ก็จะเราเอา พริก ซอสพริกศรีราชาใส่ลงไป ก็ไม่เยอะมากนะคะก็อาจจะเป็นรสชาติที่ออกมา เผ็ดเผ็ดหวานเนาะเผ็ดเปรี้ยวหวานนิดนึงนะคะแล้วก็ได้สีสัน ก็อาจจะออกส้มนิดนึงนะคะจะออกมาสวยๆนะคะ ค่ะถ้าใครไม่ชอบ รสชาติของพริกศรีราชานะคะก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ไปใส่ตัวอื่นแทนนะคะ ค่ะเราก็หมักให้เข้ากันนะคะแล้วก็ข้ามคืนไว้นะคะหรืออย่างน้อยนะคะสองชั่วโมงนะคะ สองชั่วโมงก็พอแล้วค่ะเพราะว่า เขาแบบเนื้อไม่หนานะคะ ซอสก็จะเข้าไปในลำตัวได้ ในโครงของเขาได้ง่ายนะคะก็ ประมาณสองชั่วโมงกำลังดีค่ะก็เอาไป เสียบใส่ไม้ ใส่หีบนะคะเอาไปทอดนะคะ เอาไม่ใช่ขออภัย <laughs> เอาไปย่าง ค่ะ เพื่อนๆก็กะเอานะคะย่างขายนะคะทำขายนะคะกะเอาว่า โครงหนึ่ง ว่าสิบกิโลหรือว่าสิบโครงได้กำไรเท่าไหร่ยังไงนะคะ ค่ะถ้าทำแรกๆก็ เออ ก็คำนวณดูก่อนอถ้ายังได้กำไรไม่เยอะ หรือว่า ต้องลดลดลดลงหรือว่าแพงเกินไปนะคะก็ดูชาวบ้านเขาขายด้วยค่ะว่าย่านนั้นเขาขายกันไม้เท่าไหร่เนาะ ค่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะตอนที่เราจะเอาลงไปย่างเอาไปเอาลงมา หลังจากที่หมักแล้วนะคะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้เราก็จะเอามาย่างนะคะ ค่ะกำลังจะบอกว่าถ้าเราทำขายเราก็จัดใส่หีบนะคะ ไม้ไม้หนึ่งอาจจะเป็นสองชิ้นนะคะ จัดตามความเหมาะสมเลยนะคะแต่วันนี้เราทำทานที่บ้านนะคะเราก็จะเอาลงไปย่างเลยนะคะไม่ให้เปลืองหีบนะคะทุกคนเนี่ยค่ะเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ค่ะเราจัดใส่หีบก็ไม่ยากเนาะหีบเขาก็แบบผ่ามาอยู่แล้วแล้วก็ รัดท้ายอ๋อรัดรัดพอใส่หีบแล้วเข้าไปแล้วนะคะก็ ก็ใช้ตอกเนาะ รัดข้างบนเนาะแล้วก็จะได้เป็นไม้ๆนะคะค่ะนี่เราไม่มีหีบวันนี้ ย่างแบบนี้กินเลยค่ะรสชาติรับรองอร่อยค่ะ เราจะย่างด้วยเตาไฟฟ้านะคะ ถ้าเพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดเนาะ ย่างเตาถ่านเนาะ ก็จะหอมนะคะหอมถ่านหอมไม้เนาะ โอเค คือไก่นี่ก็หมักไม่ยากหรอกค่ะ ก็แต่ละสูตรก็อาจจะอร่อยต่างกันอยู่ที่ วัตถุดิบที่เราหมักเนาะ โอเค ใส่ประมาณนี้เนาะนะคะแล้วก็จะเอาลงไปย่างนะคะ ย่างอยู่สักประมาณสิบ นาทีแล้วก็จะเช็คนะคะแล้วก็กลับด้านนะคะ ค่ะมาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะเราจะย่างอยู่ที่ความร้อนสองร้อยสามสิบองศานะคะ ค่ะแล้วก็ปิดไว้ค่ะประมาณสิบนาทีนะคะแล้วก็มาดูว่าเขาเป็นยังไงแล้วก็ต้องคอยกลับด้านค่ะ เพื่อนๆคะตอนนี้ไก่ของเรานะคะเรากลับกลับกลับด้านไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะก็สุกแล้วนะคะเราก็จะย้ายนะคะออกมาใส่จานเลยค่ะสุกแล้วค่ะหอมมากเลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะไก่ของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะหน้าตาน่าอร่อยไหมเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะกับน้ำจิ้มนะคะของเราค่ะน้ำจิ้มแจ่วของเรานะคะ กำลังร้อนๆอยู่เลยค่ะทุกคน นี่ ชิมดูค่ะ อืม อร่อย ไก่นุ่มมากๆเลยค่ะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะลองมาทำดูนะคะ ก็นอกจากจะหมักเป็นโครงแล้ว ก็อาจจะเป็นปีก เป็นน่อง เป็นทั้งตัวก็ได้นะคะ ค่ะ สูตรนี้รับรองไม่ผิดหวังค่ะ ลองมาทำดูค่ะ วันนี้ขอลาก่อนนะคะ ขอลาไปกินโครงไก่ย่างก่อนนะคะ ค่ะ พบกันใหม่เมนูหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย